รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ผมจำช่วงเวลาอันแสนสั้นของผมกับพ่อได้ดี เรานั่งหมุนลูกโลกเล่นกัน พ่อสอนผมเรื่องเส้นรุ้ง เส้นแวง พ่อตั้งชื่อให้ผมว่าแวง เพราะพ่อฝันอยากท่องเที่ยวไปตั้งแต่ขั้วโลกเหนือจรดขั้วโลกใต้ ผมบอกพ่อให้พาผมไปด้วย แต่ในที่สุด พ่อก็ทิ้งผมไปไกลกว่าขั้วโลกเหนือซะอีก เหลือแต่ผมที่นั่งหมุนโลกใบเก่านี้อยู่คนเดียว ผมฝันอยากท่องเที่ยวไป ตามหาความลับของสรรพสิ่งที่เราไม่เคยรู้จัก หรือแม้แต่ความลับของชีวิตที่เราคิดว่าเรารู้จัก แต่ในความเป็นจริง ผมไม่เคยไปไหนไกลกว่าละติจูดที่ 13 องศาเหนือ 45 ลิปดา ลองจิจูดที่ 100 องศาตะวันออก 31 ลิปดา ใช่ครับ กรุงเทพมหานคร ผมเกิดและเติบโตที่พิกัดนี้มาจะครบ 20 ปีเต็มในวันพรุ่งนี้แล้ว ถึงจะย้ายจากโรงเรียนประจำมาอยู่กับแม่บนตึกสูงนี้ องศาฟิลิปดาก็แทบไม่เปลี่ยน
ตัวเองแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ
ก็ตัวเองบอกจะออกแต่เช้า จะได้ไปถึงบ่าย
ก็นี่เขาตื่นแล้วนี่ไงไม่สายหรอก
ๆจ้า แต่กว่าตัวเองจะแต่งหน้าเสร็จก็สายพอดีอ่ะ
นี่คุณศศิวิมลนะ จะให้หน้าสดไปสู้โลกได้ยังไง
คุณศศิวิมลน่ะหน้าสดก็สวย
อุ๊ย โอ๊ยยังไม่ครบเวลาเลยเอามานี่ โอ๊ยเอามานี่
คุณศศิวิมลน่ะแม่ผมเองครับ ดิฉันศศิวิมล ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับว่าทำไมผมกับแม่สนิทกันเหมือนเพื่อนเล่น ถึงแม้ว่าแม่จะส่งผมเข้าโรงเรียนประจำตั้งแต่พ่อไม่อยู่ แม่ก็อุทิศเสาร์อาทิตย์ของแม่ผมคนเดียวนี่ครับ
นี่
แม่พาผมไปเที่ยวสวนสนุก ดูหนัง ซื้อของเล่น ซื้อทุกอย่างที่ผมอยากได้ เหมือนจะชดเชยที่ผมขาดพ่อ
โอ๊ยพูดไม่รู้เรื่องนี่ทำเป็นเด็กๆไปได้
อ้อแม่ไม่ได้เป็นม่ายสามีตายหรอกนะครับ เพราะแม่หย่ากับพ่อก่อนที่พ่อจะตาย สำหรับผม แม่เป็นเพื่อนที่ดีครับ
Good morning จากกระเทย ยังไม่ถึงไหนเลยนี่ฉันยังอยู่คอนโด โอ้ยก็ตื่นสายอะสิวายหล่อนนะทำพิษฉันเนี่ยนะรับบทนางตื่นสายแล้วหนึ่ง
แม่เป็นผู้กำกับละครครับ
นี่เอลซ่าประสานไปกับ location หรือยังอะว่าพี่จะเข้าไปดูวันนี้
เป็นหญิงเก่งแห่งวงการ ละครแม่เรตติ้งดีทุกเรื่อง
ว่าจะเข้าไปดูก่อนเข้ากองอะ
ถึงแม้จะขุดเรื่องเก่ามาทำซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เถอะ
สักบ่ายๆอะถ้าเกิดที่นี่โอเคนะพี่ก็จะใช้ที่นี่แล้วล่ะไม่หาแล้วขี้เกียจหา ก็สลักจิตเวอร์ชันนี้เนี่ยนะพระเอกจะเป็นเจ้าเมืองเหนือ แล้วคิวดาราว่ายังไง แต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยละครเราก็เปิดกล้องเดือนหน้าได้เลย พี่ว่าจะเจาะถ่ายบ้านพระเอกให้จบๆนี่แล้วก็ คุณนัทอ่ะเขาจะยอมทำ art di ให้ฉันหรือเปล่า โอ้ย นี่เอลซ่าแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็อย่าลืม ไป จบกับคุณนัทเขาล่ะ ฉันไม่อยากคุยเอง เดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันไปจีบเขา นี่แล้ว confirm แล้วเนี่ยก็ค่อยโทรมาบอกนะ อย่าลืมบอกเขาล่ะว่า production เนี้ยฉัน need เขามาก
สวัสดี
มาทำไม
ผมมาลา
ก็บอกแล้วไงว่าลูกฉันกลับมาอยู่กับฉันแล้วไม่ต้องมา
ใครนะตัวเอง
ผมจะไปอยู่เวียดนามแล้ว หุ้นกับเพื่อนเปิดบริษัท
ช่างไฟฟ้า
ผมก็เลยกะว่าจะมาเอา ของที่เหลือ
เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะช่างมันไม่อุ่นเลยอะค่ะ ชโยใช้ได้แล้ว น้ำอุ่นแล้ว อุ๊ยร้อนเชียว เดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะสาย
ผมรู้ดีว่าแม่มีโลกของแม่ ผมก็มีโลกของผม โลกของเราซ้อนกันอยู่ในบางเวลา พอผมจบม.ปลายออกจากโรงเรียนประจำมาอยู่ในโลกของแม่ ทนเรียนมหาลัยตามใจแม่ได้1 ปี บางทีผมก็รู้สึกว่าโลกของเรายังซ้อนกันไม่สนิทเท่าไหร่นัก โลกของพ่อ ก็คงเป็นโลกคนละใบกับแม่ด้วยเหมือนกัน ผมดูภาพเก่าๆที่ผมเพิ่งไปเก็บมาจากบ้านพ่อแล้วก็เฝ้าแต่คิด ผมอยากรู้จักพ่อให้มากกว่าภาพถ่ายและความทรงจำ ผมอยากเข้าไปอยู่ในโลกของพ่อ ขนของไปเหมือนจะไปอยู่สัก3 เดือน
อาจจะไปรู้เหรอตัวเองอาจจะติดใจจนไม่อยากกลับเลยก็ได้
แล้วตัวเองยอมปะล่ะเขาจะได้ไม่ต้องเรียน
รีบไปเอารถมาเลยไปเร็วเขาจะรออยู่ข้างหน้านี่แหละ ว่าไงจ๊ะเอลซ่า เรียบร้อยไหม จริงเหรอ เขาตอบตกลงเลยเหรอ เลิศมาก ก็เนี่ยแหละเนี่ยกำลังจะเดินทาง นี่แล้วแกบอกเขาหรือเปล่าว่าฉันนี้เขามาก ว้าย นี่ตัวเองลงมาเลยเขาจะเป็นคนขับ
ตัวเองขับกี่ปีกว่าจะถึงขับช้าแล้วยังหลงอีก
ไม่เอานายอย่าดื้อสิขับช้าแต่ชัวร์ดีกว่าขับแล้วใจร้อนแบบตัวเองมานี่ นี่เอลซ่าแค่นี้ก่อนนะ ได้เวลาพาเจ้าชายสุดหล่อของฉันขึ้นเหนือแล้วจ้า อะหยุดเลยได้กลิ่นผู้ไปไม่ได้เชียวนะ นี่เว้นลูกชายฉันไว้สักคนนะคะกระเทย จ้าแค่นี้นะ เชิญเพคะเจ้าชาย เป็นอะไรจะไปเที่ยวทำหน้ามุ้ย ไม่พอใจที่เขาไม่ให้ขับเหรอก็ตัวเองขับเร็วอะเขากลัว
เปล่า
งั้นเป็นอะไรเหรอเพคะ
ทำไมต้องบูลลี่พี่เอลซ่าอย่างนั้นอะ เหยียดเพศ
โอ้ยแหมแหมแหมทรงต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมมากเพคะ
แล้วก็ไม่ต้องมาเรียกเขาว่าเจ้าชายด้วย
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับ ขอโทษทีครับคุณผู้หญิงเมื่อกี้ผมลืมบอกว่าจะมีช่างไฟฟ้าเข้ามาวันนี้นะครับ คุณผู้หญิงจะให้ขึ้นไปดูเครื่องทำน้ำอุ่นเลยไหมครับ หรือว่าจะรอให้คุณผู้หญิงกลับมาก่อนดีครับ
เออ ดูเลยค่ะ แล้ว ฝากดูแลให้ทีนะคะ
ได้ครับคุณผู้หญิง
โอ้ยวันเสาร์แล้วยังติดอยู่อีกเบื่อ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 
เขาบอกแล้วให้ออกแต่เช้า
จะเช้าสายบ่ายค่ำเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละจะวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ตรุษจีนตรุษไทยตรุษฝรั่งมันก็ติดแบบนี้คุณภาพชีวิตแบบนี้อยากจะหนีไปให้พ้นๆเลย
ตัวเองไม่กล้าหนีไปไหนหรอกถ้าแต่บ่นไปงั้นแหละบ่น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 แล้วก็ชินชินแล้วก็ทนแล้วถ้าตัวเองแคร์เรื่องคุณภาพชีวิตจริงๆอะนะ
ทำไม
ตัวเองไม่บังคับให้เขาเรียนหรอกไม่งั้นเขาไปไหนต่อไหนแล้ว
แล้วไปไหนตอนไหนเนี่ยคุณภาพชีวิตมันจะดีกว่านี้ไหมไม่มีความรู้ติดตัวเนี่ย
ความรู้ไม่ได้มีแต่ในมหาวิทยาลัยหรอกนะตัวเอง
นี่ เขาจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วนะพูดกันมาเป็นล้านหนแล้วในเมื่อตัวเองต้องอยู่ตัวเองก็ต้องเรียน
เขาก็ทนเลี้ยงตัวเองมาตั้งปีนึงแล้วนี่ไง
ทนเลยเหรอ นี่ตัวเองต้องถึงขนาดทนเลยเหรอ อยากจะไปเที่ยวขั้วโลกเหนือจรดขั้วโลกใต้บ้าบออะไรนั่นต้องทนขนาดนี้เลยเหรอ
บ้าบอตรงไหนไม่มีความฝันของใครบ้าบอทั้งนั้นน่ะ
เองจะทิ้งเขาไปเหรอ
เอ้า ขี้แยซะงั้น โอ้ โอ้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  อย่าลองนะคนดี อยากให้นักข่าวมาเห็นจัง คุณศศิวิมล ผู้กำกับหญิงแกร่งแห่งวงการ ร้องไห้ขี้มูกโป่งเพราะกลัวลูกทิ้งอ่ะ
เขาเป็นห่วงตัวเองนะรู้ไหม
เขารู้
เขารักตัวเองมากนะ
เขาก็รักตัวเอง
ตัวเองอยากได้อะไรอ่ะเขาให้ได้ทุกอย่างเลย แต่เขาขออย่างเดียวตัวเองเรียนให้จบ ทำให้เขาได้ไหม
ได้สิ
รับปากแล้วนะ
เขาขอถามอะไรตัวเองอย่างได้เปล่า เมื่อเช้าตัวเองอาบน้ำเย็นเหรอ
อืม
ทีนี้ถ้าเครื่องทำน้ำอุ่นเสีย ตัวเองบอกเขานะ
ตัวเองจะซ่อมให้เขาได้เหรอ
เปล่า เขาจะต้มน้ำให้ตัวเองอาบเอง
อุ๊ย ว้ายว้าย ตายแล้วตัวเอง ลงมาเดี๋ยวนี้เลย นี่ แวงลงมานั่งลงมาเดี๋ยวนี้
เขาให้ตัวเองพาหลงมามากพอแล้วเขาจะขับ
งั้นตัวเองขับดีๆก็แล้วกันนะ ตายแล้วไปว้ายว้ายว้ายตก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 